สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาสำหรับคิดคนโสดกันบ้างค่ะ คนโสด คนโสด การงานการเงินและก็ชีวิตโดยรวมๆ แล้วก็ความรักของคุณจะมีใครเข้ามาไหม มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ นะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก และเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะ วันนี้อาจารย์อัดคลิปนอกสถานที่ เดี๋ยวดูกล้องก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> อ่ะดูกล้องก่อนนะจ๊ะว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะ อ่ะน้ำจ๋ากรกฎมีนพิจิกในสิบหก สิบหกถึง สิบหกถึงสามสิบเอ็ดสิงหานี้นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันดึงไมค์ก่อนโอเค น้ำจ๋า ไพ่ของคุณใบแรก เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อน อ่ะโอเค อืม อาจารย์ทำอะไรผิด อาจารย์ทำอะไรผิด เดี๋ยวนะ <laughs> อาจารย์วางไพ่ผิด อ่ะ โอเค อ่ะ โอเคจ้ะ น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้ค่ะ คนโสดนะจ๊ะ อ่ะ มาดูสถานการณ์ของคุณ ช่วงนี้สามดาบเลยชีวิตค่อนข้างหงุดหงิดใจ มีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณหงุดหงิดหงุดหงิดใจขนาดนี้ เป็นความรู้สึกของ มีเรื่องที่ต้องขบคิดค่ะ มีเรื่องที่ต้องขบคิด มีเรื่องที่ ที่ทำให้เราเศร้าใจ ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ ระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือ การมีปัญหากับผู้หญิงได้ บางคนอาจจะมี ปัญหากับคนที่เป็นคนในเครื่องแบบ อาจจะมองถึงการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักมีคดีความ หรือการลงนามเซ็นสัญญาเอกสารใดๆก็ตามนะจ๊ะ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะจ๊ะ ช่วงนี้คุณ พร้อมบวกอะพร้อมบวกอะ อารมณ์ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเหมือนหน้าตา ระวังการพูดการสื่อสารค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะพูดอะไรไปแล้วก็คนที่เขารับฟังอะไรแล้วเขาอาจจะไม่เข้าหูอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะมีถึงการทะเลาะเบาะแว้ง มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากนะคะ ช่วงนี้การงานของคุณคุณกำลังอาจจะได้ไปพบปะลูกค้า หรือการมองถึงอนาคตการขยับขยายในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าการทำงานที่ที่ทำงานอยู่นี้ต้องได้รับการขยับขยาย เอ่ บางคนอาจจะมองถึง อาจจะมองถึงสถานการณ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างค่ะ จะต้องจะจะต้องตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดด้วย อืม มีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาดไปอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นคนที่ช่วงนี้มีความรู้สึกถึงความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆเลย การทำอะไรก็ตามเนี่ย รู้สึกถึงความมั่นใจนะ คุณยังมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่ามีคนอาจจะมาขอความช่วยเหลือนะ การมาขอความช่วยเหลือเขาอาจจะมาขอหยิบเงินหรือว่ายืมเงิน หรือขอความช่วยเหลือในด้านคดีความหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย มีคนมาขอให้เราช่วย เออ ถ้าเราช่วยได้ก็ช่วยไปนะจ๊ะ อารมณ์นั้น แต่คุณนะมีอารมณ์ของความหงุดหงิดไม่น้อยนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องยากๆ หรือในเรื่องสำคัญสำคัญบางบางสิ่งบางอย่าง เหมือนจะตัดสินใจฟ้องใครหรือใครจะฟ้องคุณหรือตัดสินใจที่จะสู้อะไรสักอย่างหนึ่ง อืม โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ Judgment คือการปลดปล่อย คุณอาจจะได้รับการปลดปล่อยจากสิ่งต่างๆรอบตัว สิ่งต่างๆรอบตัว เช่น ถ้าคุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ หรือมีปากมีเสียงปัญหาที่มีอาจจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี มันดีขึ้น เพียงแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะต้องเอากฎหมาย อาจจะต้องเอากฎหมายมาเกี่ยวข้องด้วย ในลักษณะแบบนั้นนะคะ คือเราอยากจะฟ้องร้องใครสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย เออ บางคนรออะไรรู้ไหม ถามว่าถ้ามองบางคนอาจจะมองถึงการรอคอย มีคนเอาเงินมาใช้หนี้หรือยัง เอาเงินมาใช้ เอาเงินมาช่วยเหลือก็ได้นะคะ ชีวิตช่วงนี้มันมีการ มันมีในเรื่องของการเซ็นสัญญา บางคนอาจจะมองถึงการเซ็นสัญญาที่ดิน หรือเอกสารบางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสแบบนั้น อืม ไพ่ของคุณเนี่ยการตัดสินใจมันมีการตัดสินใจยากๆอยู่ มันมีการตัดสินใจยากๆ คือจะต้องบางทีมันเหมือน มันเหมือนภาวะบางอย่างอะบีบบังคับคุณให้คุณจะต้องทำอะไรสักอย่าง เอ่อ เหมือนกับว่าฉันจะต้องตัดสินใจจะเอายังไงดี จะแก้ปัญหานี้ อาจจะต้องใช้อยากจะฟ้องใคร ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้อยากจะฟ้อง ไม่ได้อยากจะค้าความ ไม่ได้อยากจะเป็นคดีความ แต่ต้องทำ อ่า ต้องตัดสินใจทำอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ อารมณ์นะประมาณนี้เลย อ่า ถ้าถามว่าในคดีความ ถ้ามีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักด้วยตัวคุณเอง หรือคนมาขอร้องให้ไปเป็นเพื่อนก็ได้นะ ถามว่ามีโอกาสชนะไหม มีโอกาสชนะค่ะ รูปแบบของการ justice หมายถึงความเท่าเทียม คุณจะได้ คุณจะได้รับความเป็นธรรม ความเท่าเทียม ถ้าคุณไม่ได้รับสิ่งนั้น อืม อ่ะมองถึงความรักค่ะ ความรักบางคนเนี่ยสามดาบมีความรักไหมบางคนตอนนี้ช่วงนี้ลองมองดูนะว่า มีคนมาแอบชอบเปล่ามีคนมาแอบชอบมีคนมาแอบชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยเออคุณเป็นคนเสน่ห์แรงดีนะแต่ว่าบางทีในความรู้สึกของคุณนะเป็นคนโสดแต่ไปแอบรักคือมันเป็นอาการของคนไปแอบรักคนอื่นหรือคนอื่นมาแอบรักเราก็ได้ก็ระมัดระวังเรื่องของความรักนิดนึงว่าคนที่มาแอบรักแอบชอบนะเขาโสดจริงหรือเปล่าเขามีพันธะอยู่หรือเปล่านะจ๊ะดูท่าทางเป็นคนที่ค่อนข้างช่วงนี้มีเสน่ห์มากมายอ่ะมาดูคนโสดว่าจะมีใครเข้ามาไหม มาดูกันในเรื่องของความรัก ว่าคนโสดจะมีใครเข้ามาไหม คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม รออยู่ก็รออยู่นะจ๊ะเอ๊ะคุณน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะในเรื่องของการงานด้วยไพ่ของงานไพ่ของการเริ่มต้นไพ่ของการเดินทางขึ้นมาเยอะเลย เออมีคนเข้ามาไหมมีสิทำไมจะไม่มีละคนเข้ามาเรามองซ้ายมองขวาดูค่ะมันจะมีคนเด็กๆจะมีคนเด็กๆเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาขอโอกาสแต่ว่า มองถึงคุณจะคิดมากเลยนะ คุณอาจจะไม่ได้อยากได้คุณรู้สึกถึงความแตกต่างเขาอาจจะดูเด็กเกินไป เขาอาจเราอาจจะมองเราเป็นคนคิดเยอะเราอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มัน เหมือนจะพัฒนาไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามองว่าโหอายุต่างกันขนาดนี้จะพัฒนาได้ยังไง มองดูแล้วก็ไม่อยากจะตัดสินใจที่จะเลือกหรือก็ไม่อยากจะตัดสินใจที่จะ ที่จะคอมมิตด้วยจะมีเด็กเข้ามาค่ะอืม หรือใครจะไปเกี่ยวข้องกับพวกทหารตำรวจราชการเอาไหมล่ะดูแล้วเนี่ยเอาไหม เหมือนไม่อยากได้จริงๆนะคนโสดจ๋า คนโสดบางคนโสดมันจะมีคนเก่าๆกลับขึ้นมาด้วยนะให้มองถึงคนเก่าๆคนที่เลิกไปแล้วหรือบางคนรอการอะไรนะรอ รอรอหย่าร้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากหย่าร้างกับใครสักคนก็มีโอกาสที่จะหย่าร้างได้ถ้าคุณติดทะเบียนสมรสก็ต้องฟ้องหย่านะจ๊ะเหมือนคนโสดรอบางสิ่งบางอย่างอยู่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยจะมีคนเข้ามาจริงๆด้วย จะมีใครเข้ามาคนที่เข้ามาจะเป็นดูแบบ ลักษณะของคนที่ดูเงียบๆนิ่งๆหน่อยนะ อาจจะดูเงียบๆดูนิ่งๆสุขุมลุ่มลึกนิดหนึ่งให้น้ำหนักกับคนราศีตุลราศีตุลราศีกันเอ่อ เอ่อหรือก็หรือบางคนเป็นต่างชาติได้หรือรักครั้งนี้ที่เข้ามาอาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะนี่คือสถานการณ์ของคนโสดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ